สวัสดีจากเกาะสมุยค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปกิน ส้มตำปลาเผาร้านดังเกาะสมุยนะคะ ชื่อร้านว่าไต๋กิ๋กปลาเผานะเพื่อนๆ อาหารเขาจะขึ้นชื่อปลาเผาส้มตำอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ลองมากินแล้วประมาณสามรอบก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ รสชาติคือแบบ ส้มตำที่แบบตามหาอะไรประมาณนี้ค่ะ เรามาอยู่นี่ประมาณเดือนกว่าร้านนี้คือที่สุดแล้วสำหรับส้มตำปลาเผานะคะ แล้ววันนี้เราก็สั่งมาประมาณสี่เมนูนะเพื่อนๆ มี ส้มตำป่า แล้วก็ปลาดุกย่าง ข้าวเหนียว คอหมูย่าง แล้วก็ ผัดไทย ส่วนน้ำเราก็จะสั่งเป็นน้ำมะพร้าว แล้วก็น้ำส้มนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะเพื่อนๆ ส้มตำจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบ บาทประมาณนี้ค่ะ แล้วก็บิลทั้งหมดของเราวันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆลองดูอาหารที่เราสั่งนะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ใครที่แวะมาเที่ยวเกาะสมุยอย่าลืมมาทานร้านนี้นะคะ รับรองอร่อยมากค่ะ